ถึงป่าแล้วพี่น้องสวัสดีอีกรอบเด้อสบายดีจ้า
ลืมยังเบ็ด เบ็ดมาเกาะเกาะเอากบในหู
พากันขี่ซาเล้งออกมานะมื้อนี้ตุยตุยโซเฟอร์ตุยตุย แบบ
น้องไม้กระเป๋าจะมีอะไรให้เขาดูแน่
ออกมายางซิ่งเลย
หลายสิ่งหลาย
ออกมายางซิ่ง
หนัก
อย่าง
เลย
ไหมคะ
เลย
อุ้ยผ้าเก่าเออ
เป็นยังไงนายลีโอ
ไป
เขาพามาป่าครั้งแรก
สิ่งคักอีหลี
คักบอ
พาพ่อเสียไปจับ
คักบอเมเซียวครับ
ยังในคิวจะนะ
จ้าสวัสดีจ้าวันนี้พาพ่อเสียมาเข่าป่าสิไปพาพ่อเสียไปดักจับไก่ป่า
สวัสดีจ้าไม่ได้ขอปลาเด้อ
จับทุกอย่างเลยมื้อนี้หอยไก่ปลา
ถ้าเบิ้ง ถ้าเบิ้งผู้สิจับนะ
อีหยังเป็นนัก
แม่ใหญ่
ป้าป้าพี่น้องเอ้ย
กินเอาหมดเลยค่ะ
แม่ใหญ่มาก็สิถือกันจะบ่อยากถือ
ติดตามไปเบิ้งน้ำกันมันจะได้อีหยัง
ถือเอาไป
เช้าอันงมหอยมากกะบ่ได้แซ่เว้ยมันละหัดติดเนาะ
เขาเดินไปอีกประมาณกิโลนึงเหรอ
สองกิโล
โล
สองกิโล
ไปครับ
ตายแล้วสองกิโล
ของเฮางมคือบ่อัน
มันออกมาเดียวตกใจ
เว้ย
ตายาแล้วผู้ใดมาบ่ได้กับทีมว่าอยู่ป้าแล้ว
ยังของเฮางมมันไปนั่นนะ
เฮ้ยผู้ใดมาบ่ได้มาบ่ฮอดกับทีมว่าอยู่ป้าแล้ว
จะเอารถไปลากเอาวะ
บ่ได้ทีมไปเลย ไปรับเอาหัวผู้ใดได้
อ้าวต้องคุมจิหล่อเลยนะ
ไหม
ขาก็มีคือกันไผกะ
ฮะ
มากระบอกนะลงลงยิง
ฮะ
จ้า
มากระบอกลงลง
บ่ลืมหรอกจ้า
อ๋อ
เวลาอยากกินนะไม่ต้องเอาผ้าคบเอาก็ได้
พุ่นน่ะ
ที่ล้างให้ได้แบบมาน่ะ
พี่จังได้ก็เสียแบะแบะจะออกจะได้เนาะ
นางอันเอาน้ำไปหวดเฮ็ดโบดไว้ว่าข้ามาจังสิเอาไปคันเขาบ่เอาก้อนผัดว่า
เอาไปหัวกระเป๋าตาต่อ
มันไปงมเอานะแม่ ปลาเฮ้ยป่าพี่เลิศยุบยุบอยู่ ป่าขี้นอนบ่
ไม่น่าจะชื่อเนี่ย
อ้ายุบยุบอยู่ปตสอนได้แท้
โอ้ยแค่ลงหอยแดงนี่ไม่ง่ายสิเก็บกินกุ้งงามง่ายนะบักลายๆนึง
โห
อืม
โหโห
ไม่ง่ายจะสิก้นเนยข่อยก้น
โอ้ยก็มาให้ตุ้ยตุ้ยแล้วว่าก้น
มาข่อยสิก้น
จ้ามันเป็น
ถูกกบบ่นั่นนะเขาขุดเลยได้
คุณแม่ อุ้ยบ่ได้เอาไม้มาแย่เนาะ
นี่ได้ไหมไม่เชียว
ไปใส่บ้างไปสิแย่
โอ้ไม่พอ
โอ้ยไม่ก็ หมดลำ
นั่งพึ่งไว้หากบออกมาหามันเข่าโตกิน
เป็นตามีได้เบิ่งฮะ
เอา
ไล่พูดออกมา
มาดู
บ่กบบางตัวมันก็บ่ออกได้
อุ้ย
เชียงอุ้ยอุ้ย
ยังเฮ้ยสิจะได้กบอยู่
อืม
นี่ได้กี่ตม
นี่แท้
เขาคือก้นก้อนเท่าสะ
นี่เขามาห้าก้อนละ
เบิ่งสิดมเบิ่ง
ดมเบิ่ง
เอาไปเกี่ยวจะหิวให้ก่อนแน่
สิดมเบิ่ง
อืม
น้ำจะคือบ่ถือน้ำนางนั่นน่ะ
อือไปซื้อน้ำนี่
อ้างเด้เมเซลก็ได้
เพิ่นว่าเพิ่นเห็นกบฮู้นี่มันต้องมีกบเพิ่นว่า
เจ็บย้อนบ่เนี่ยนะ มันเลิกทำได
เพิ่นว่าฮู้นี่มันต้องมีกบพี่น้อง
บ่รู้
ดมเบิ่งกับหูแต่ว่าเฮ้ย
เด็กกระปูลี
ไหนกบหรือกระปู
เอามาจี้ป้นเอา
อ้ายตัวตัวเอง
เพิ่นแท่งถือกระปูเพิ่นก็ว่ากบ
คือต้องดมเบิ่ง
เอาเฮ้ยเนาะ มันมาอยู่หูนี่ปะจ๊ะ
อืม
มาอยู่หูนี่แล้วฉันน่ะ
ห้อยนี่เขากินเบิดบ่ มันมีตัวเบาๆของหู
อืม
ให้ครบอีหลีบ่
ไปมุดเข้าไป มุดเข้าไป มุดเข้าไป อืม อืม อืม
เห่าให้มันออกมาดูสิ
แลบลิ้นน้ำดิ
แต่ไม่ใช่เทียบแลนนี้ห้างแน่
มีแต่กระเป๋า
เออ
อ้างเลยจะแม่นมันบ่ได้อึดตายอยาก
ปวดโบ
มาโต้งเอาท่าได้ไปจากสิอยู่อันนี้นะ
เอาเฮ้ยมุกง่ายกัดกู
โอ้
แม่ยายเจ้าจะว่าคอยว่าเล่นเด้อ
ยจะเป็นตัวใหญ่ตัวโผดตัวโพกบก็ได้
กบนะมันซ่อนกันสามตัวผู้เดียวนี่นะ
กบกับตัวใหญ่แท้ๆ จักตัวพอเมเซียว
สามตัวไพ่โคมมาซองมึงดู
ซ่อนกันนะนะป้าซ่อนกันสามตัวพี่น้องกบผู้เดียว สมาโพดโพดแท้ๆ
โอ้ โห เห็นบ่เปิดไฟเลยไหน
อืม
อ๋อ
เปิดไฟเลยเห็นบ่
คอยเลยตื่นเต้นนี่เลี้ยวออกมาแต่สองตัวยังเหลืออีกตัวหนึ่งมันแล่นกลับเข้าไป
ไพ่ใส่ เปิดไพ่ใส่
เปิดไฟใส่แล้วนี่มันบ่เห็นน่ะ
ต้องเปิดไพ่ใส่หมวกกันน็อกมันจะอยู่ได้มัน
เด้มันก็สิซับตัวมันก็ โทรศัพท์ฉันแต่ว่า ไอ้คือสิซ่อง
เอาดีๆได้มัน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 สี <laughs> มันสีนะไป
มันสิเห็นเฮ้ยมันบอกเครื่องกลางคืนได
อย่าให้มันโดดได้ไหมเซียว
เฮ้ย ดมเบิ่งดมเบิ่ง
นี่นี่นี่
มีมีมาบ่
อืม
มีอยู่สั่นดมแล้ว
อยู่หม่องเดียวได้หาโตโพดโพ
อุ้ยคือมาพึ่งใหญ่แท้
อืม
ยกกบสามตัวสี่ตัวมันก็พึ่งเดี๋ยววะ
อืม
ตุ้ย มึงระวังเลย
เกือบกระด้าบ่ลงมาเบิ่งเนาะไม่เซียวเนาะ
มึงระวังเด้อตุ้ย
ออกมาแล้วนะมันเต้นเขา
กูย่านกบครบลุงเพอเวอร์นะกู
ให้มันมาเต้นมาเข่ามาต่ำมีกันเนี่ยมันเมาฮีเห็นมันสลบแล้วเอาโลด
<laughs> หยุ่มตีนสินน้ำได้นะเจ้า
แต่ว่ามันสิสลบบ่อาบน้ำแล้วมื้อเช้านี้
<laughs> หยุ่มตีนสินน้ำได้ไม่เซียว
กลัวเขามันเต้นกับพวกขี้มันมันหัวแตก
<laughs>
มันบริเรือดอกหัวมันแตก ตามต่อมึงน่ะ
ถ้ามันเต้นเขาโตสินสนะพอดีมันไปบ่ได้มันฆ่านะ
อืม
หัวมันแตกยังว่ามันตามต่อมึงนั่น
พอดีแล้วมันมาฆ่ามอง จะไปได้บ่จ้ะวะ
มองก็มองบักลายๆนึงว่า
เออมองมันมองทีมองผีโดน จ้า เต้นกับโต๊ะกินกับไปบริการฆ่ามองแล้วจะไปได้บ่
กูเห็นมองเขาแล้วมีแต่สีขาวหัวมันคือสีดำ
โย โอ้มองนะเด้ยัน
ไปซื้อร้านไหน
พยานป่าเห็นเนี่ยมันบ่ถือเด้มองแบบอัน เรดาร์กลางนกเด้
เออ ก็เลยเอาสีดำบอก
อืม
เออมันก็ฉลาดหน่อย
โอ้ มันชี้ขาป่าแล้วเห็นมันก็บอกเขาเนาะ
เนี่ยก็ผลิตออกมาใหม่วะ
อันนี้มองสีดำก็แค่แน่เหรอวะ
<laughs>
ทาบไม่ร้อย
เอาดีได้มันสิกระโดดลงน้องกัน
ป้าน กบตัวนี้จะว่ามันแม่ไข่บ่เว้ย
<laughs>
พูดเสียงดังอ้วนเฮ้ย
พูดฟังเสียงพี่น้องเอ้ย
ออกมา
ตัวใหญ่บ่ใหญ่ก็ฟังเสียงเอา
มาอย่ามึงข้ามองนะ
ตัวใหญ่แห้งเลยได้กบตัวนี้เอาออกยาก
กูบ่อยากออกแล้วเฮ้ยมันยัดตะมอง
อืม กบเขาเบามันก็ตัวใหญ่
นะเว้ยตะกูกูเลย
พูด
กระปูมันอยู่ทางใด
ซ่อนกันจักโต๊ะนี่นะบ่
อืม
ไม่คัดข้อกับว่าเฮ้ย
นี่จังหวะนะ
อุ้ย ตกใจ
จับแล้วจับ
<laughs>
จับดีเลย
เอาเอามาเร็วๆ
เอาขึ้นมาไว้กว่าตื่นเต้นเนี่ย
ให้มันจับไปมึงนะตี
อืม
จับขึ้นมาเลย
เออ
ไม่มึงก็ยากเนาะ ยังขาบ่อยากจับอยากให้กูมึงกูเจ็บขึ้นมานี่
โอ้มันไม่ลด มันยังไง
ที่ลงไปอองอ่ะมึง
เรียนแม่
โตที่หกกสิมาแล้วพี่น้องนี่เจอหู้ใหม่อีกแล้วกบเข่าเบา
ตีตามมันนี่ร้อยผู้บันนี่นะ
โพดโพ เมื่อกี้นี่ก็ตัวใหญ่
ว้ายผู้นี่เป็นร้อยผู้กบนั่น
ใหญ่ นี่ ผู้นี่นะสิซ่อนกันเป็นรอยโตพุ่น
มันก็ได้
อืม
กูว่ามึงดมเขาใกล้ๆดูตุย มึงดมอยู่ใกล้แล้วมันบดได้กินน่ะ
บอกมาแล้ว ไปกินแล้วไปกินหูนี่จั่ว
นั่น มันใหญ่หูนั่นหูนี่อยู่ มึงดมเขาใกล้ๆดู
อืม
นั่น
ไอ้ดอกหูนี่นะ
แม่นแท้บ่
โพดโพดจังว่ากบหลายแถ่หลายว่า
โอ๊ยมันเต้นตาไม้
อุ้ย ตกใจ
มันเต้นตาไม้จนไม้จิปุด
เจ้านี่โพดโพ
เต้นตามาน
อืมเรดามานผู้ใดกับกบผู้ใดกับกบ
ย่องเอาไว้สั่นมันก็บ่ได้จุดตกนี่
<laughs>
ตั้งทานแน่ค่ะมีกบ
บอกแล้วอย่าพากูมาหากูกูไปหาครัวหอยผู้นา
ทำไปเอาอีกตัวหูนึง <laughs>
นั่นดิ
มีบ่ละฮู้กบมา
ยังไม่ไปนำอยู่ เอามาใส่เบ็ดถึงกุลา
อย่าเห็นได้ดม
โอ้ยแล้วหูกบเอา เออขับ
กบอีกแล้วบัดนี้ สิกินเบิดจิบ่พี่น้องมือนี่กบ
รอดเข้าไป
ผู้ใดก็มีแต่กบผู้ใดก็มีแต่กบมีแต่กบมีแต่เขียด
จนเอาบ่ได้
จนเอาเมื่อเสียเมื่อบ่ไหวแล้วนี่ ตั้งแต่ยังบ่ทันละฮอดเป้าหมายจริงนี่ได้เป็นสิบเลยพี่น้อง กบมัน
เอาบ่ไหวแล้ว
แล้วสีเฮ็ดได้เมื่อนี่
ตายอึดตายอยากพี่น้องเอ้ยของกินบ้านแม่เสี่ยว
เมื่อนี่ต้มน้ำสิเกลือ
จากเฮ็ดคู่เมนูรถหามึง
อืม
แกงแกบ่กระแดงบ่ต้มสมมือนี่
ว่าอ้อ
ตัวใหญ่กับอ้อมเนาะแล้วมันตัวน้อย
ข่อย
คุยอยากกินต้มทั่วอีห่ามึง
เออ
ข่อย
กูอยากออม
ข่อยบอกกินได้ผัดเผ็ดแม่เซียว
กินไปกินมาเลย
ข่อยอยากกินปิ้ง
นางมันน่ะลอกให้อีเทาอีเทามันมากินนาง
ได้กินกบพัตตาแดงหนึ่งเลยเฮ้ย
ปิ้งกินกับตำหมักถั่วเนาะแม่เซียวเนาะ
แล้วหูได้กินกบหนึ่ง
กบหนึ่งแดด
อย่าคือกินกบพัตตาแดงหนึ่งแดดนั่น
ตุยพี่
เอานะอีเทา
ตุย
อืม
มันบ่อยู่แล้วกลัว
รู้ใส่ใส่
นี่หูแพ้มันออกมาแล้ว
เจ้ โอ้มันมันมีหูแปดมีแต่นูเท่านั้นแหละเจ้
นี่เด้นี่นี่นี่หูแพ้มัน
เฮ้ยมันมันสีรอดมันสี
กบออกทางงูแพ้เอาพี่น้อง
เอาใต้ตรงใหญ่จะละพึ่งไว้
โอ้กูมีน้องมันไหนมาใช่
มันออกทางหูแพรว
วาดไว้ที่ไว้มันเอามาถึงมองก่อน
ว่ามึงอย่าว่า
ทำตรงถิ่นนะมันมาถึงมองก่อนพี่
กูสิผ่าตี
มองกับมองกับนอนต่ำ
เสียบเอา ยกตีนไว้
บอกให้มันเขา
มึงยกตีนไว้
ไปเตรียมแลนพี่น้อง
ล้ม
ถ้ามันเอามาตะข่อยบ่ต้องตีเด้อมันจิตมาถึงมองปากกีนอนข่อย
นางน่ะซื้อมองมากางไว้นะว่า เออมองกับมองสีดำ
มองที่ดับอยู่ในในนี่มันขับไปมันก็ผ่านมองมันไปได้
โอ้ยบ่ออกมาจากเชือก
ผู้ใดก็กบผู้ใดก็กบรุ่นอยู่คู่หู
อืม
อย่าเคลื่อน คอยขึ้นได้กินอย่าคือปากกา
เออแกงชะพักกระแทบได้เออกบน่ะ
โอ้กูเบน ซะซะ
อ่ะเมื่อวันจะค่อยแกงน้ำมันใช่ปะคะ
โอเคนะไม่ยังว่าเก่งกบจะประขาแม่น
ป้าแซ่บไปที่มือว่านนี่เนาะ กลับมือเทือนยังยังกินหอดอยู่แกงอะไร
เนี่ยได้ข่อยมันโลกใหม่ในจุดมันดอนขึ้น มันต่ำ
จักไงบ่ไงเนาะ
มันต่ำขี้ดิน
มันตีนถีบขึ้น
โอ้ย
โคตรนั่น
บ่
น้ำมันก็จะเบียนสาบ
ถ้าไม่ปรู้ลงไปแล้วโหมัน
แง่
มันจนไม่ดอน
แง่ใหม่ลงไปกับมันกระเตะใหม่พี่น้องเอ้ยจักไงบ่ใหญ่ ตีนมันดีด
ถ้ามึงใจมึงออกมาถึงมองกูที
กูบ่ถ่ายน้ำหัวมึงเลย
ไม่เชี่ยวกับบ่ยุ่มหอดตีนผาสโลงพี่น้องเอ้ย
มารุ่นแต่น้ำนางตุ๋ยบริหอดได้จักเทื่อบริหอดจุดไม้ปลายทางเหรอพี่น้องเอ้ย
อืม อืม อืม
ตั้งใจนะเอามาถึงมองกูที
ไปได้ในฮอดอันมองอันหัวหอย
อืม
มาได้อบแอบ
อยู่เดี๋ยวนี้
อบแอบ
พี่น้องค่ะกินก็ฝากไว้ซ้ำนี่ก่อนเด้อค่ะ
แน่เมื่อหรือบ่
เดี๋ยวไป บ่เดี๋ยวไป
อย่าว่าว่าท่านหอดสิเมื่อเลย
ไปเจอกันที่หมองคุดหอยใหม่
คันสั้นเลยย่างเมื่อถ่ายอยู่รถเด้อ
ไปเจอกันที่หมองกัวหอยใหม่นะคะขอบคุณที่ขอบ
อุ้ย
อะไรอ่ะ
สิมันตัวใหญ่ตัวดีแท้ๆ
จะว่าว่ามันออกแล้วมันมีหูแผล
โพดโพ
ว
มันออกหูแพ้
ก็ยังว่ามันมี
มันออกทาง
มันออกจาก
หู
หูแพ้วพี่น้องเอ้ย
หูแผลวมันต้นนั่น
ต้นลงน้องซ้ำ
ฉันบอกเลยบ่เชื่อ
คุดทั้งพี่ผัดต้นลงน้องทั้งพุ่น
เด็กมันก็ปลาแต่กระปูอยู่
โยมันออกเลยห้องมีเห็นหูแปลว
อุ้ยพุ่น
ไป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 
กับบ้านไห้เนาะ
ใหญ่โพดใหญ่โพ
ไปไปควงไว้ปู
ไงเด้
ไปแล้วค่ะพี่น้องสวัสดีค่ะ
จ้าสวัสดีจ้า
มาตกลงเลยเห็นยังบัดนี้
มันออกมือเลยกินแตงโมแล้วไปโค้งห้อยบ่เฮา หอดเลยเด้
อ่ะ เย็นวันนี้
ป้าบรรยากาศดีจังเว้ย
หอดแล้ววะ หอดเลยเด้มองคอยมาห้อยกับเจ้านะ
อืม
ไม่ใส่
แต่จะมากินแตงโมนะคะ
มึงแตงโมสองหมากพี่น้อ
เรื่องของเรื่องนะบ่ได้อึดตายอยากแต่ว่าถือมาแต่เฮือน
งนี่ทันกล้วยปีหนึ่งจ้า
เออ หัวจะว่าคืนบ่ข่าวกล้วยนะมันบ่ทันสุก
อันนี้
บ่ชุกชุกบ่ชุกอะไรที่คมคืนกี่รถ
ครบคืน
ไม่ไงเอาไว้เอาให้เขาได้ไหมนั่งเนี่ยน้องนี่ โอ้
อ้าวแตงโมก็แล่นได้บัดนี้
ย
แตงโมหยุด
นี่นี่
เอา
แตงโมมันหยุด หยุดโดยไม่มีอะไรกั้น
เขาว่า เขาว่าเขาไปหาอยู่หากินนะบ่หาของกินมาแต่เฮือน
แน่เขาถือมาเห็นหยัง
แล้วชูรสกับเป็นโน่คือบ่เอาบัดนี้ เฮาว่ายังไปเอาอันนั้นเลยบอกให้น้องไม้เอาแล้วบ่ได้ซ้ำ ขี้กระปูแต่ยังให้บ่ขี้ไข่นี่จังสิโน่
เนาะ
ได้บ่ได้รีบบอกเป็นโน่ชูรสนะ
เอามาเอ็ดเปอร์
ขี้กระปูไข่งามใหญ่
ประเดะดิ
ไปได้กับไปได้ดอง
ประเดะดองกันจี้แล้วก็มาจ้ำ
มีดมานำบ่มีดนะ
มีดไม่ใช่ไหม
นี่เอามาดูสิ
ที่กระปู
ปัด
โอ้ยบ่ได้เอาน้ำมาเนาะ
มันก็ใช่นะ
อาที่ปาด
ไปตอง
ปัด
เจ้าผม
กุ้งบ่ ไปตองกุ้งไม่ใช่เนาะ
ไม่ต้องปรุงใช่ไหม
มักยานอกคน
บ่ได้กะนี่แหละ
ผมลืมไปตองปรุง
วันนี้สิพากันมาพาหมกโมกินซะก่อนนะพี่น้องเอ้ย
บ่ได้กับปาดแทนผาสลงเข้มกว่านี้แหละ
โอ้ใครเนี่ยคอยไปยันนักนะเอาไรกว่านี้หันอุ้
เมื่อนี้ฮะบ่ได้มาหยังมาเดินป่าซื่อ
มาเดินป่านะ
ย
สาม
จักยันนักยัง
พี่น้องเอ้ย
หนึ่งสองสามสี่ห้าเออ
คันได้ลายกับจะบอกว่าใส่ตรงสินที่
พอดีพ่อเลย
วันนี้เรามาเดินป่าเฉยๆค่ะ
ชูไปสิเมื่อจับมันผูกไว้นะจับ ผูกเอาเครือผูก
<laughs> ไม่ได้อึดตายอยากกบกับหูละสามละสี่
อืม
พอเสียป่าลงใส่พืชแล้วกินแล้วนั่นมากิน
อ่ะ
โอ้ยน้ำผึ้ง
รถมันมีกี่ดินดอกมันบอก
ว่าคนเลือกคืออุ้ยคนสลาด
อุ้ยขึ้นมาจีเป็นยังไง
พาอีกตีล่าเฮ็ดเจ้าก็เฮ็ดบิ่งน้อยนะตี
เขาคือว่า
เฮ็ดบิ๊กน้อยๆนะ
บอพอดีครบคนพอดีนี่
โหสิกินเบิดละบ่
บ้าเจ้า
พี่ไอ้ มักเรื่องดีใจเรื่องกระปาดชี้ชี้แสแต่
เออ
ก็สิเฮ็ดมา
ว่า ตัวเล็กก็ชี้แสตัวแดงก็ชี้แส
ก็สิเฮ็ดเนาะ
เออน้องไม้ยังว่าถูกเนาะ
เอาสิ้นคอยปูเลยทาใส่รถกินรถ
ฟ้าอีเขาชี้แส
เข้มดูจานก็กินรถ ทงนะคะยันยันบ่มีแนวใส่ของน้อยเดียวเลยถือมานั่นยันยันมันเต็ม
มาดิ
ใส่หัวน้ำมีด
หมูน้ำผึ้งอ่ะสักครู่
ไอ้ชี้
มึงมาหากบแล้วมึงคือมาตายบ่มองนะมันจะบ่มา
มะโมแตงโมน้ำผึ้ง
โยก็มากันให้เอ้า
คนเลือกคือโอ้คนถือแตงโมน้ำผึ้ง
หวานบ่
มันมีสองแบบ สีแดงกับสีเหลือง
ทงนะคะยันห้อยเต็มยันกบเต็ม
ไอ้เฮ้ยไฟมีดนะมันปาไปปาดเครื่อง
มือตาอยาก
เป็นไงคักบ่ไม่เชียวเจ้า
ฮ้อนฮ้อนฮ้อน ไปฮ้อน
เจ้าเสือแล้วโลด
ปาดเออ
ยังบ่ทันได้อยากเมื่อ
ปาด
สมใจที่เจ้า
บ่ต้องตกใจพอเสียเอ้ย
ตื่นมาอะไรยังกินหอดไม่เซียวห้อยๆนะเห็นบ่
เจ้าบ่ต้องย่านบ่ได้กินซ้ำห้อยเรือแม่เสียจะสิพาไปเอาบ่กินจนน้ำลายเฮยยืดๆ
โอ้ยมือเด้อมือ มือ
เออ ห้องยังบ่ทันได้อยากเมื่อเคยเสียผ้าเอาไปยังมันนักใกล้รถกูจังเอา
กินกินกิน
มันสินักนางว่า
แมน มัน ถ้าเป็นเกียร์กระถาเอาไว้มันกัดมันกัด
เออบ่เห็นบ่ไปกับลี่ซี่นะใกล้สิฮอเมื่อผู้จังว่าปีนท้องเอาแน่ไหมก็ได้
แมน อ่า อ่า
อืม
ถ้าท่านก็จะเฝ้าหาเถอะเฮ้ยแล้วใกล้สิเมื่อจะหา
เออก็ยังบ่ได้หาอันนี้ข่อยพาเจ้าย่างเดินดงเบิ่งซื่อๆหันญาติเจ้าบ่จื้อมาเถอะน่ะ
<laughs> หายางเลาะป่าจ้ะกัน
เทื่อได้กูก็บ่จื้อดอกป้าน่ะนะ
โจะอายุจนสิฮอดร้อยยังบ่จื้ออยู่ป้ามาก็ได้เนาะ
ป้าเป็น
มาเด้อผู้ว่ากินแตงโมเด้อผู้บ่าว
ฮอบซีบฮอบแดง
อ้าวนางอันนี้พัด
ให้สิจื้อ
ว่าวไปโทษทีบเอิ้นไปโทษดีโทษทีบโทษแดนเด้อนางไม้
เอิ้นผู้ใดบ่ เอิ้นไผ
เออ
จักบ่
เอิ้นผู้ว่าในโทรศัพท์
โอ้
อ๋อในนี้อ๋อแต่ร่อนแต่เปย
อืม
ขันอยากก็อย่าท่า
ตกใจเบิด
อย่าถ่าให้เอิ้นเด้อจ้าขันอยากก็มากินจะไปบอกฮู้กบย่างไปตัวได้ค่ะมันมีกินหุ่นๆโลด ให้แม่ใหญ่ดมเบิ่งดมเบิ่ง
อีหยังนี่ห้าวตามึงเลยนะ
มันสิดังบ่เฮ้ย
ตาข้าง
ออกแล้วว่าไม่ไง
หยังบัดนี้
ให้เจ้าที่กิน
เจ้าที่
ยิง
น้ำมันจังมาน
เพื่อสิได้มานแมน
เห็นนั่นแหละแต่นี่ละลายตามหินแห่กันมานะ
เหรอ เห็นนั่นแหละนะ เห็นนั่นแหละนะ
นั่นแหละนะอ่อนนะ
มากับมึงมาเห็นได้จะดอก
เป็นหมู่เป็นหมู่อยู่
ให้เจ้าที่เจ้าทางกินน้ำจังมานหาอยู่หากินให้ให้ลูกให้หลานมันมาน
อืมแต่สมัยร้อยปีที่แล้ว
เป็นยัง
เฮ็ดแล้ว
บอและสมัยนี่แหละ
กูมาเป็นบ่เห็นมีจัด
โย จะเคยมาหรือบ่แต่อันนี้ก็ยังว่าบ่จื้อบ่สิว่ากูมากูเมื่อกินแล้วแล้วบ่ต้องทิ่มเด้อกามันก็ใส่ทงไปบัดเฮาหิวเท่าน่ะก็บ่ได้กัดกินเด้อมันเฮาหิวบ่ได้ได้เด้ตอนนี้มันยังลายเลยกินผู้วานวานมันก่อนเออ
โอ้
เอา
แม่เจ๊น่ะกินมีเจ๊อย่างเลิกเออเฮิมอยู่
ยายฉันใส่ทงให้น้องไม้
จงไว้กินอีก
น้องไม้พ่ายเอา
บ้าโกย
บัดค่าเมื่อในห้าสิได้เจียไผ
ตามหอดรถ เกียร์ไพ่กันได้เกียร์ผู้เดียวได้ผ่าสลงก็ได้เข้าได้แต่ผู้เดียวสองคน
อะไร
ระวังระวังนั่งเถ่ากับพ่อเสี่ยวมึงสิได้เจียไผ
ขันนั่งดาวนะบรรยาค้อนเอาเอาดำน้ำมา ซบใจหมกสร้างแล้วละค้อนไปตรงเลงตรงเลง
เทียมกับสองอันเนาะ
อืม
อืม
แต่อุกเลยไปเลย
จีรังน้องไม้ดอก
ทำนี่สองคนมาหอดหาสิ่งให้จะออกภาพกันแล้ว น้องกี้ตั้งร่างน้องกี้ตั้งหนาผู้ลิงอุ้มลูกนี่ ให้ภาพไป หายไม่ง่ายตัวนี้หายแล้วกีตั้งหนาแล้วแล้วผมคือลิงนี่
นางบ่ได้ นางบ่ได้มีความเมื่อยพี่น้องเอ้ยนางตื่นแต่เช้าๆผมมาขุดแปลงผักค่ะมาเดินป่าอีกขับรถอีก
เออท่านท่านเจ้ากอดคอยข้อคอยแล้วเจ้าขี้ตั้งหนาอยากคือลิงอันนี้ด้วยเนาะปากนะ
ลิงนี่ก็ลิงเฒ่าลิงโทนเฒ่า
อยากคือลิง
กองจะให้กระต่ายเอามากินจนได้เขาไปบี้กระต่ายเอามากิน
อยากคือลิงกินนมแม่เพื่อนเนาะ
มันมีกระต่ายป่ะจ๊ะ
มากินจริง
กินโลด เองยากกล้องเองไม่กิน
นี่กับเจ้าสิกล้ากินบ่
แต่ว่าที่แน่ๆสุดสิได้อองกูนี่ล่ะ
แซ่บเด้อกระต่าย
อืมนี่เอ้ยยังกินอยู่
เคยได้ยินเขาเจ้าว่าคันเห็นกระจายเลยท่านพาตีหนักแข่งหลอดเจ้าของให้มันเต้นเลย บะมันอยู่อ่ะ
อารามเชียมอะไรบ่เฮ้ย
ตีตีนะแข้งเจ้าของ
ไปให้เฮ็ดปีนะเขาว่าให้พลาดลูกพลาดลูกก็จะมั่งพลาดวะ
พลาดบ่
จุดไปบ่เป็น
บอว่าคันพลาดก็เจ็บแต่ว่า แต่ค่อยก็บ่พลาดพลาดกระต่ายกับเต้นไปเฉยๆ
แล้วบ่เชื่อเขา
เลยบ่ได้จับกระต่ายนะกัน
อืม
ลองฟาดเบิ่งดูหั่น
แนวนั้นแล้วบ่พระ
คันพลาดนะเจ้าของนี่มันบ่ทันกระต่ายซ้ำอยู่ลองกอง่
บ ยไปเสือกกระต่ายตายลงคอรอเลยจ้ะ
บ่
ใช่เพิ่นสิบอกให้ป้าได้ยังซั่น
กูบอกให้พลาดนะอเล็กซานดราแล้วตายแล้ว ยังไม่ไง
เอาในมันออก
เออ
ในมันออก
ป้า ก็เดี๋ยวซับไปส่งไปเสือมายานองเลยดีแกล้งกันซับ
อ่ะเด้อบัดนี้ได้กินบักโม่น้ำลูกน้ำหลานแล้วบัดนี้นะให้โชคให้มานได้บัดนี้หาหยังก็ให้ได้เด้อบัดนี้กบก็ฮู้ละสี่ละห้าละหกละเจ็ดละแปดละเก้าละสิบผู้เด้อห้อยก็ครัวไปบ่ได้กาเต็มหนอ
จ้า แล้วก็
อืม
กุ้งกับแม่ใหญ่งบลงบัดได้ก็เต็มฮุบก็มาเต็มปาก
เต็มปาก <laughs> กุ้งกาแม่ใหญ่เอาปากจุ่มลงไปได้ก็เต็มปากขึ้นมา
เยอะมาก
เขาจะอยากมันห้อยเขาอยากมันห้อยให้เต็มของเมื่อ
เด้อ อืม
แต่ไม่แต่บุกิน
ห้อยเรือก็เอาฮู้ละซาวละซาวละเด้อ
ต้องก็ไม่แต่บุกิน
แต่ว่าเสียงหยังขลวกขลวก ไก่ป่าบ่ ไปในแม่พาพอเสือไปไล่ไก่ป่าอีกแล้ว
บ่แม่ผู้ชายผู้เฮ็ดซุ่มนะฮะมาอะไรเต้นนี้นะบ่
ไม่เชื่อไม่เห็นนะ
น้องนี่ตัดไม่เหมือนยังบ่ทันแหวนะ
เอาเป็นว่าคลิปนี้นะ
จะเขาตัดตั้งแต่เมื่อไรตุย
คลิปมาเดินป่าก่อนนะพี่น้องเอ้ยบ่ทันได้ค่ะบ่ทันได้หอนหมองแต่ว่าตอนนี้กำลังนี่ละใกล้ๆเนี่ย
บ่ทันได้เฮ็ดอลีเนาะคันเฮ็ดอ
บ่ทันเฮ็ดอาลี
เฮ็ด
ลีแล้วได้
ตุ้ยๆว่า
เรียนอยู่ที่เจ้า
อืม เพราะว่าคลิปนี้พาพี่น้องมาเดินป่าสักก่อน
จ้า
เพราะว่าเฮายังบ่ทันได้หาเด้
กินไปกินมาอิสราเอลโยนระเบิดลงมาเฮ็ดจังได
เพราะว่า ให้แม่ให้แม่ยายง้อมแง้มก่อนจังพาเอาครบ
ว้าวเขาอยากเดินป่ามาเด้อให้ละร้อยภาพไปเที่ยวป่า
เพราะว่าของอีหยังก็แล้วแต่เพราะว่าเฮาสิเอาบัตรตอนมื้อนะพี่น้องมันหนักเพราะว่าเฮาเดินทางมาไกลนะแบบว่าเนาะเดี๋ยวจังติดตามคลิปหน้าว่าเฮาสิได้หลายส่ำใดเฮาสิแบกเมื่อกันไหวบ่
จ้า ย่างตำกบนี่ประมาณเจ็ดขืนค่ะ
เจ็ดขึ้นมันสิพอกันกินบ่
หอยเรือก็ประมาณเก้าขืนค่ะ
อยากกินต้มส้ม
คันคันหอยคมกะให้มันเจ็บของนี่จ้า
มาข้ามกระทือมาพร้อมจ้า
กันมาบอกน้อยเดือกับจำชิ้นหมองเดียวซ่าเอาโกนหนึ่ง
จ้าสวัสดี
ตามคลิปหน้าพี่น้อง
ค่ะถ้าดูกบใหญ่
สวัสดีจ้
สวัสดี
ค่ะ
า
ค่ะ
ส้มส้มน้ำขาวโอ้ยช่วยค่ะ
คิดเมนูไว้แล้วค่ะนางเฒ่าจะกินอ้อม
จ้า
นางสีสิกินต้มส้ม <laughs> ไปจะกินผัดเผ็ด
นางแม่ยายโยแม่ยายให้แล้วออมแน่
อืม ถ้ากินเด้อพี่น้องถ้ากินน้ำกันค่ะ